ที่จังหวัดตากนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังคงเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของโควิด -19 กันอย่างใกล้ชิดค่ะล่าสุดพบผู้ติดเชื้อลดลงนะคะและอาจจะคลายล็อกในบางพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตากยังคงตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงในอำเภอแม่สอดต่อเนื่องล่าสุดพบผู้ติดเชื้อลดลงค่ะโดยผู้ที่ติดเชื้อยังอยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้เป็นส่วนใหญ่ขณะนี้ยังมีผู้ติดเชื้อรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแม่สอด 51 คนทุกคนมีอาการเล็กน้อยและคาดว่าจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้ ส่วนคลังจักรยานพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาบ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีการตรวจคัดกรองเชิงรุก2ครั้ง418คนพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 39 คนค่ะจนต้องมีคำสั่งปิดพื้นที่14 วันซึ่งก็ครบกำหนดในวันนี้ และจากการตรวจคัดกรองรอบสุดท้ายเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์จำนวน 186 คนจะทราบผลในเร็วๆนี้หากไม่พบผู้ติดเชื้อหรือว่าพบน้อยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากอาจพิจารณาคลายล็อกให้สามารถกลับมาเปิดได้ตามปกติสำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดตากวันที่ 23 กุมภาพันธ์ไม่พบผู้ป่วยใหม่นะคะส่วนผู้ป่วยสะสมรวม 273 คนเป็นผู้ป่วยติดเชื้อภายในประเทศ 156 คนและผู้ป่วยติดเชื้อจากต่างประเทศ 117 คนค่ะ